ใช่ละ ครูวีมาครูวีมานะครับในตอนนี้เอาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ก็ขอสวัสดีนะครับ ครู ครูวีโช โมเต็มเต็มเลย นะครับ ครูวีโช นะครับหรือครูวีแดนน่ะผู้ดูแล choreograph ผู้ดูแลแดนเซอร์ นะครับ หลักๆในฤดูกาลนี้แล้วก็สวัสดีนะครับ พี่ๆน้องๆลูกๆทีมแดนเซอร์ ทุกๆคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ขออนุญาตใส่โทรโข่งเด้อเนาะ ยันบ่ได้ยินเพราะว่ามันสิใส่เสียงแห้งจักหน่อยนะครับ แป๊บเดียวครับ ตอนนี้ พี่น้อง สองพัน เกือบ สามพัน ท่านครับ อันนี้แจ้งให้พี่น้องได้รับทราบเลยถือว่าเราโปรโมทเลยนะครับเราโปรโมทโฆษณาว่าตอนนี้คือแดนเซอร์เรา เกือบประมาณตอนนี้คือจากเปอร์เซ็นต์คู่ ในฤดูกาลนี้ณตอนนี้
ณตอนนี้ประมาณแปดสิบ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่บริเวณนี้นะครับ คือในสถานที่ตรงที่ซ้อมเฮานะครับเพราะว่าเมื่อจะเต็ม ทุกทุกตำแหน่งก็คือวันที่ ยี่สิบห้า วันปฐมนิเทศเด้อนะครับสมาชิกเฮาก็สิเป็นทางด้านแดนเซอร์เฮาก็สิมาเต็มเต็มเบิดทุกคนอาเกือบกันคืออาจจะเกินพุ่นละ แล้วก็ในส่วนของการปฐมนิเทศก็จะมาสมาชิกบุคลากรในวงเฮากะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้า บ่มีการเจ็บป่วยขาดลาครับประมาณนั้นฉะนั้นแล้วมื้อนี้ นะครับก็มาแจ้งให้ขอต้อนรับ อ่าสำหรับทีมแดนเซอร์ใหม่แดนเซอร์เก่านะครับต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวเพชรลำเพลินสู่โขสุคนเด้อครับเด้อเอาสวดๆจังน้อยแน่กำลังใจครับ นี่ มื้อนี้ในนาม นะครับพ่อหัวหน้า ผู้บริหารกับแม่นะครับพ่อผู้ใหญ่บ้านสายจวดกับแม่พร นี่เดี๋ยวแม่พร เดี๋ยวไปมุมนั้นก็ได้เดี๋ยวตั้งกล้องให้พี่น้องไว้มุมนั้นก็ได้นะครับจังน้อยก็ได้เดี๋ยวเว้าให้พี่น้องฟังเฮากะสิโสกันจังน้อยมามายืนให้ให้ลูกถือให้มา
หนูมีขาตั้งกล้องอยู่เดี๋ยวหนู
แม่พรมานี่ ความสามารถที่จะพัฒนาที่อยากมาเฮ็ดงานในด้านนี้เต้นบ่ได้ เสียงานหยังก็มาคุยกัน เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดงานหยังมาคุยกันเออพ่อรับเอาเบิดครับ รับเอาเบิด ในตอนนี้ขอให้ คืออยากอยากสร้างคนก่อนเพราะว่าต่อไปเฮาคำโอ้โหล่ะขณะอนาคตขณะนะครับนี่ปีที่สามมองเป็นลำเพลินก็ฝากสมาชิกทุกคนไว้นี่คือพอวอในส่วนของแดนเซอร์ เริ่มจากมื้อนี้เป็นต้นไปนะครับ ในการดูแลเดี๋ยวมันสิบอกมือในมือปฐมนิเทศแต่มือนี้ผมขออ่าพ่อขออนุญาตบอกเป็นเป็นส่วนหน่อยๆก่อนว่าคู่คู่วี่นี่แหละเป็นผู้ดูแล นะครับคันบอกอย่างนึงกับอันเพิ่นที่บอกผู้นายที่สองเพิ่นนั่นละ เออกับเพิ่นที่สั่งกันแนะนำนั่นเพิ่นที่ทักลงไปครูวีแดนครูวีโช นะครับที่ให้ เล่าอ่ารับข้อมูลจากพ่อกับแม่ไปนะให้สั่งงานเล่าด้านนี้ด้านโชว์ด้านการแสดงนะครับฉะนั้นแล้วมื้อนี้ก็ทุกคนเด้อมื้อนี้จะมีกิจกรรมในการซ้อมบ่ มื้อนี้มีการซ้อมครับทุกคนนะครับก็ให้เฮาตั้งใจตัวพี่น้องก็อยากเบิ่งเฮาว่าเฮาไปฮอดไสแล้ว แดนเซอร์เฮามีตัวใดเพิ่นอยากเบิ่งเจ้าภาพเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับท่านเจ้าภาพครับตอนนี้เจ้าภาพเบิ่งเฮาอยู่นี่หลายคนหลายท่านเพิ่นยังเบิ่งเฮาอยู่ว่า เพิ่นจะ การตัดสินใจหนึ่งแดนเซอร์เฮาสิมีหลายปานใดจากปีที่แล้วซ้ำนี้ปีนี้เฮาสิขยับขึ้นกำไรอันนี้คือมุมมองของอ่างานโชว์คือแดนเซอร์ แดนเซอร์ก็มีส่วนประกอบการโชว์ตั้งแต่วินาทีแรกจนฮอดสอดแจ้งคือกันนั่นล่ะแล้วก็มื้อนี้ก็ถือว่าพ่อกับภูมิใจว่าเฮาก็ขยับขึ้นมาหลายพอสมควร นะครับแม้นเห็นซ้ำนี้แต่ว่าการโชว์การแสดงเดี๋ยวครูวีเล่าจะเป็นผู้ดูแลในการโชว์นะครับคือการซ้อมเฮามาเรื่อยๆแล้วล่ะพื้นฐานมีแล้ว ต่อไปเฮาก็จะเก็บรายละเอียดภายในเวลา เอาอย่างนี้เอาเวลาหนึ่งเดือนเนี่ยที่เฮาต้องทำงานหยุดหนักๆเต็มๆเหมือนกับกันทุกวง หนึ่งเดือนผมบอกเลยสำหรับยุคปัจจุบันถือว่าเป็นเวลาที่เหมาะสมมาก บ่ต้องไปทาตะกี้นี่สามเดือนครับซ้อมแล้วก็หยุดหยุดแล้วก็กินเขาใส่เวลาในการกินเขาหลายกว่าซ้อม บัดนี้เขาต้องอ่าทำงานในการหนึ่งซ้อมเตรียมความพร้อมซ้อมแล้วเตรียมพร้อมแล้วก็เตรียมนี่มันจะดีมาก นะครับไว้หนึ่งเดือนเหลือเฟือครับผมบอกเลยถ้าเราตั้งจิตตั้งใจ นะครับฉะนั้นแล้วก็ฝากสำหรับทีมงานเฮาเด้อนะครับในด้านต่างๆเดี๋ยวพ่อก็จะให้ครูวีเราเป็นผู้เว้า นะครับ แจ้งเขาทุกคนขอขอต้อนรับอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวยี่สิบห้ามาครบทุกคนนะครับวันปฐมนิเทศ นะครับพ่อก็จะบอกรายละเอียดหนึ่งเรื่องกฎกติกามารยาทเรื่องความเป็นอยู่เรื่องการไปงานมาเรื่องอ่าการทำงานแล้วก็เรื่องค่าใช้จ่าย นี่บทสรุปสุดท้ายก็คือเรื่องค่าทุนค่าตัวค่าใช้จ่ายนะครับเราจะเข้าใจกันทำงานแบบไหนนี่แค่นั้นแหละครับ บางสิ่งบางอย่างอย่าคิดยากเด้อมาอยู่นี่เพราะว่าบางคนคิดยากเนี่ยมาอยู่นำผู้ใหญ่บ้านพอผู้ใหญ่บ้านหนึ่งเราบอกดู อ่าเข้าใจอยู่เด้เราจะเป็นคนเข้มอ่าผู้บ่เข้าใจแต่ว่าจริงๆแล้วพ่อจะบอกเนี่ยถ้าเราทำอยู่ในกรอบในกฎระเบียบไม่มีอะไรมากครับผม ผม เป็นคนที่เข้าใจอิสรภาพของคน ผู้ใดจะมองยังไงต่างอันนี้คือบอกให้ทุกคนได้รับทราบว่า เราจะมาสร้างด้วยกันสร้างเพชรลำเพลินซอยกันอันนี้แดนเซอร์เนาะคู่เนาะ
นะครับ
ฉะนั้นแล้วครับ
โอ้ยครับพะนะ
ครับ ฝากสำหรับทุกคนเด้อนะครับพี่ๆน้องๆแล้วก็คู่
จ้าตันตัว
เอามือนี้พอท่านเห็นมีพ่อนเว้าเด้เพราะว่ามือวันที่ยี่สิบห้า
อันเบาแล้วแหม
เออเราสิได้เว้าอีกเทื่อนึง
เบาแล้ว
มันสิหลาย
เบาแล้วเบาแล้ว
นะครับฝากทุกคน
มันจะเดิน
นะครับเดี๋ยวให้ครูพี่เล่าผ้าทีมงานเฮากะลงทาหรือพื้นฐานไปเนาะ
ค่ะ
นะครับไปโอเคครับขอบคุณครับ
โอเค ขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ โอ้ ธรรมดาเอา มาแล้วเอา วางใส่ อืมโอ้จวด
ขับไปนวดเลยลูก ขับไปนวดเลยลูกขับไปว้าวว้าว
วันแรกครับ ระดับหนึ่ง โดนไปได้แล้ว นี่ก็จะมีก็นะครับ ถือว่า เป็นการซ้อมอีกหนึ่งวันครับที่ทีมงานแดนเซอร์น้องๆแดนเซอร์มาร่วมตัวกัน เอามาทางนี้มา มามาเสร็จละ เขาไปเต้นน้ำเขาไป มามา โอ้ยแบตจะหมดแล้ว
ลองกองลองกอง
ทานจะหมด
พ่อหนูไข่ลองกอง
ไม่ เอา จะละ ทีมนี้ว่าท่านไอ้ว่าท่านไอ้แกมันบ่ลูก เออเอา นี่ครับ ถือว่าวันนี้นะครับ เอาจัด blocking เลยนะครับ blocking เตรียมเลยนะครับ เหมือนกับเวทีใหญ่เลย เอานะครับเดี๋ยวครูวี ได้เตรียมความพร้อมบางส่วนนะครับอาจจะยังไม่ได้ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ดูไปก่อน น้ำจิ้มก่อนนะครับวันนี้ โอ้หน้าตาขึ้นเลยครับมัน หน้าตาขึ้นเยอะ ส่วนทางนั้นก็รอ standby ครับ ผู้ใดยังตีสาย <laughs> ไปจัดแถวยังวะ ฮึ ทีมหนึ่งครับ ก็มา ร่วม เป็นสีสันในแดนเซอร์นะครับถือว่าร่วมสั่งงานนำกันครับ เอาฮาวฮาวด้วยลูกเด้อฮาวฮาวเด้อ